สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับผม วันนี้ครับเราก็มาเจาะไดสตาร์ทให้ลูกค้านะครับผม งานเจาะไดอ่ะ FC ทักเข้ามาครับร้านอยู่ที่ไหนครับ อยู่หน้าวัดศิลป์คุณารามเลยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี นะครับ แล้วก็ งานเจาะไดเนี่ย นานเปล่านะครับผม ก็มาดูพร้อมๆกันครับผม ผมบอกลูกค้าไปไม่เกิน10 นาทีนะครับ ลูกค้าไม่เชื่อนะครับผม ก็เลยต้องทำให้ดูครับนั่งรอได้เลยนะครับเจาะไดสตาร์ทนะครับผม นาทีแรกจะเป็นการตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ตั้งศูนย์ไม่ถึงนาทีหรอกประมาณ40 วิ เจาะอีกประมาณ20 วินะครับดอกแรกนะครับ ดอกแรก20 วิแค่นั้นแหละนะครับ เจาะให้มันทะลุเฉยๆนะครับผม เจาะเขาเรียกว่าเจาะให้มัน ดอกมันผ่านได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับเพียงแค่ว่าเจาะให้ดอกมันลงไปได้เฉยๆนะครับผม แต่ว่า ขนาดของมันอะ ตัวเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่30 มิล นะครับ30 มิลนะครับ ทีนี้เราจะทำไงให้มันตรง30นะครับเราก็ต้องวัดขอบในก่อนนะครับว่าขอบในมันเท่าไหร่นะครับนี่ผมก็มีดอก วัดขอบในนะฮะที่ผมทำไว้นะครับ มันจะพอดีกับขอบในนะครับถ้าเกิดว่าแข้งไม่กลางมันจะติด นะ อันนี้ครับ นะเนี่ยติดอยู่นะครับ เราก็หมุนให้พอดี นะครับ หมุนให้พอดีนะครับเสร็จแล้วก็ เจาะดอกที่2ลงไปนะครับ ง่ายครับ เป็นการเจาะแล้วก็ตั้งศูนย์ไปในตัวนะครับ ดอกนี้เขาจะเข้าพอดีรูใน ยังไงก็ไม่เบี้ยวนะครับสำหรับหลายคนที่เจาะกันมาเบี้ยวนั้น ก็เอามาให้ผมแก้ได้นะครับผมก็สามารถ เชื่อมพอก เจาะให้ใหม่ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเบิกแข้งใหม่ครับคู่สองข้างละ 2,000 กว่าบาท นะครับไม่ต้องไปเบิกใหม่นะครับผมเอามาแก้ได้ครับ รับแก้นะครับ คนที่ยังไม่ได้เจาะยังไม่เบี้ยวนะครับ ก็เอามาเจาะได้นะครับไม่ต้องรอให้เบี้ยวก่อนแล้วค่อยส่งมานะครับ <laughs> เอามาเจาะได้นะครับ นี่ครับ อันนี้อันที่3ของจริงนะครับ ของจริงก็จะลงแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะตรงเป๊ะเลยนะ นี่ ให้ดูรอบข้างก่อนว่ามันกินเท่ากันหมดนะครับเห็นไหม อันนี้จะตรงเป๊ะนะไม่ตรงเป๋นะครับ อันนี้ดอกจริงก็ ค่อยๆบานิดหน่อยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ดอกจริง ได้ขนาดเลยดอกนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาหัวไดใส่ให้ดูนะครับ โมดอกไว้พอดีนะครับ หาไดสตูดก่อนครับไดสตูดไปไหน ก็นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดู นะครับ ฟุบเห็นไหม นี่ยังลงไม่สุดเลยนะครับต้องกดหน่อยติดโอลิง ปึ๊กฮ่าเข้าแล้วทีนี้เราก็ เอาออกมาวัดนะครับอันนี้ของผมไม่หลวมนะครับสตาร์ทแล้วไม่งัด ไม่ดัง นะครับยกเว้นใส่ไดแต่งมันจะดังชี่นะครับผมเพราะว่าไดมันแรงนะครับผมถ้าไดเดิมมันก็จะชึดติดเลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็พลิกกลับด้านมาดูนะครับ ทางนี้เดี๋ยวผมเปิดแสงให้นะครับผม นี่ เปิดแสงให้นะครับนี่ เฟืองใส่นะครับ เฟืองใส่นะครับปึ๊บอันนี้หัวไดสตาร์ทนะครับ ยันชิดเลยนะครับ แล้วก็นะครับเฟืองนะครับ ใส่ท่านี้ก็ได้นะครับ ฟึบเห็นไหม เฟืองจะขบกันพอดีนะครับเห็นไหม ระยะเฟืองจะพอดีมากนะครับ หรือว่าใส่ทางนี้ก็ได้ นะครับผม นี่ครับ ฟึบเฟืองจะพอดีไม่ห่าง ถ้าเกิดห่างนะครับ สตาร์ทเฟืองรูดไว ถ้าเกิดขบกันสตาร์ทจะหอน จะดังยี่ยี่ยี่ครับเหมือนคลัตช์หอนนะใครเคยทำคลัตช์โซนิกแปลงแล้วมันหอนยี่ยี่ยี่นะครับเวลาสตาร์ทจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับอันนี้คือเจาะพอดีนะครับก็สนใจส่งมาได้นะไม่ถึง10 นาทีเสร็จนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ เจาะข้างนี้แล้วแต่ว่าหลายคนบอกอันนี้มันแค่เจาะยังไม่ได้ตาบเกลียวเลยนะครับผม เดี๋ยวดึงไดออกก่อนมันแน่นมากครับพอดี ก็เดี๋ยวไปดูตาบเกลียว คิดว่าเจาะใช้เวลาไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูตาบเกลียวกัน ว่าใช้เวลากี่ minute นะครับผม <laughs> กี่นาทีครับมาดูกัน นะครับ อ่ะตาบเกลียวก็นี่ครับ ต้องตาบยึดได นะ ตาบยึดไดสตาร์ทนะครับผม วิธีเจาะก็นี่ครับ นี่นะครับ มีรูนำศูนย์อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เจาะได้เลย ยังไงก็ไม่เบี้ยว นะครับเพราะเขานำศูนย์มาให้แล้ว เขานำศูนย์มาให้บ้างแล้วนะครับผมถ้าเจาะเบี้ยวนี่ก็โอ้โห ต้องเลี้ยวแล้วแหละนะครับผม มีรูนำศูนย์ขนาดนี้ ยังเจาะเบี้ยวนี่ก็โอ้โห แสดงว่าต้องสายตาเอียงแน่ต้องแนะนำให้ไปตัดแว่น <laughs> นะครับผมหรือว่ามือเอียงนะครับ อันนี้ก็เจาะแล้วนะครับเขามีรูมาแล้วนะครับอันนี้ก็นะครับมีรูมาแล้วเช่นกันตาบได้เลยนะครับ เห็นไหม เดินเข้าเดินออก3 รอบก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้แบตหมดนะครับแบตหมดก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอชาร์จแบตก่อน นี่เรามีด้ามตาบอีกนะครับผม ตาบตัวนี้เป็นแบบตาบเครื่องนะครับเวลาตาบแล้วเกลียวมันจะคลายเองไม่ต้องถอยหลังนะครับหมุนเดินหน้าอย่างเดียวจะถอยตอนเดียวคือตอนเอาออก นะครับ นี่ครับ สุดดอก นะครับ ก็ออกได้เลย นี่ก็เจาะได นะครับสตาร์ทไม่ถึง10 นาทีนะครับรวมๆแล้วประมาณ8 นาทีได้นะครับผมไม่เกินเนี้ยนะครับ ทำเจาะทุกวันวันละ5 คู่ 10 คู่นะครับรอรับได้เลยนะครับ กินสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนยังเติมยังกินไม่ทันหมดเลยเจาะเสร็จแล้วนะครับผม นะนี่เสร็จแล้วเรียบร้อย สนใจมาใช้บริการ ช่างต้อมเพชรบุรีได้ครับพูดจริงทำจริง นะครับผม เสร็จคือเสร็จรอได้คือรอได้ครับถ้าไหนบอกไม่เสร็จรอไม่ได้ก็ต้องรอครับ <laughs> สวัสดีครับ